ต้นวันใหม่อากาศร้อนสุดๆ ด้วยของฤทธิ์เย็นนะคะ แตงโม กล้วยน้ำว้า มะเฟือง และน้ำร้อนแบบนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆ เลยนะคะ โอ้ จะบอกว่าสุดยอดมาก ออกจากห้องแอร์มาปุ๊บสลบเลย นึกถึงคนที่ทำงานกลางแดดเนาะ สงสารเขาจัง โชคดีจริงๆ เลยนะคะเนี่ย ที่ยังมีร่มเงาให้อยู่ เอาล่ะ เราก็จะมากินน้ำเต้าหู้เย็นๆ กันนะคะ
หน้าร้อนก็ยังแพ้น่ารัก ก็เธอน่ารักซะไม่ยอมพัก ใจหน้าร้อน แต่เธอน่ารักอยากจะรักต้องทำไง
หอมอร่อยสดชื่นนะคะ เพิ่มไปอีกนิดนึง อันนี้ใช้แทนมะนาวได้เลยนะคะ
ร้อนหรือว่าน่ารัก
มะนาวหมดไม่เป็นไร มีส้มจี๊ด
ขนาดร้อนจนแทบละลาย แค่มีเธอก็เย็นชื่น
สูตรนี้ต้องลองเลยนะ เพราะเขาบอกว่า อันนี้จากคุณเติ้ลนะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ลอง search ดู น้ำเต้าหู้ กินเพียวๆ ไม่ใส่มะนาวหรือของเปรี้ยวลงไปจะทำให้ปวดขา ลองดูก่อนนะคุณนาย คุมไว้ก่อน อ้าว ทานด้วยกันเลยนะคะ สดชื่นมากเลยอะ วันนี้คุณกินน้ำเต้าหู้บีบมะนาวหรือยัง ส้มจี๊ดก็อร่อย ลองดูเลยนะคะ สดชื่นแจ่มใสมีพลัง บำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วอย่าลืมไปบริจาคโลหิต ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์กัน รักนะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะ ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง สวัสดีค่ะ